วันนี้จะพามาทำผัดเผ็ดไก่เกาหลีนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะหนึ่งช้อน ตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดค่ะ ใส่เหล้าขาวลงไปช้อนหนึ่งนะคะ ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปถ้วยหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกโคจูจังนะคะ ตามด้วยขิงสับค่ะ พริกป่นเกาหลีค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ อยากเผ็ดก็ใส่เยอะๆค่ะ ใส่มันฝรั่งกับแครอทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยชินคันจังนะคะ ซอส ซอสเค็มเกาหลี อันนี้เหมือนน้ำปลาเกาหลีนะคะ ใส่ช้อนหนึ่งค่ะ อันนี้น้ำเชื่อมค่ะ แทนน้ำตาลค่ะ ชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้นะคะ พอได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่ต้นหอม หอมหัวใหญ่แล้วก็พริก พอปิดฝาไว้รอบนี้ประมาณ ห้าถึงแปด นาทีเราก็ชิมแล้วก็ดูอาหารข้างในมันสุกแล้วนะคะ ก็ปรุงรสตามใจเลยนะคะ รอบสุดท้ายเราจะใส่น้ำมันงา ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ รสชาติมันจะออกหวานเค็มนะคะ แล้วก็เผ็ดค่ะ